ลูกค้าที่มีความกังวลในเรื่องของไซส์แอร์แบ็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ iMUKi ไซส์อย่างทำได้อยู่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้จี๊ดจะพาลูกค้าของ iMUKi นะคะ ไปชม HRV นะคะ เราไปดูกันไหมคะว่าเขาทำสเปคอะไรสีอะไร ไปเชิญชมกันเลยค่ะ สเปคที่ลูกค้าเลือกในวันนี้นะคะ จะเป็นสเปคโรงงานนะคะ สีแดงอากาศสวยถูกใจลูกค้าของ iMUKi กันหรือเปล่าคะไม่ว่าจะเป็นนะคะคอนโซลกลางเบาะคู่หน้าทาง iMUKi ก็ทำให้ได้ด้วยนะคะ เบาะหน้าว่าแซบแล้วนะคะ เบาะหลังเนี่ยยิ่งแซบกว่าอีกนะคะ แดงอากาศสีมาใหม่ของไอมูกินะคะ ลูกค้าที่มีภายในดำนะคะ อย่าลืมมาเลือกสีนี้กันนะคะ ลูกค้าที่มีความกังวลในเรื่องของไซส์แอร์แบ็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะไอมูกิไซส์อย่างทำได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าอยากได้ความแซ่บแบบจี๊ดนะคะ ลูกค้าของ iMUKi นะคะ อย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ มีทั้ง ไลน์ แอดนะคะ YouTube นะคะ หรือ inbox กันเข้ามาเยอะๆนะคะ วันนี้จี๊ดไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย